ฝากกดติดตามด้วยนะจ๊ะ เข้าในแอป YouTube ค้นหาให้พิมพ์ โกดังผ้ามือสองเพ็ญนครศรีกดติดตามต่อไปมีกิจกรรมพิเศษมาก
ครับกระสอบนะ ส่วนกระสอบนี้เรามาดูกันก่อนนะตัวนี้เป็นพรมอินเดียนนะผมขออนุญาตยืนไลท์นะครับผมเป็นพรมนะ ดูใหม่มากครับผมโอ้โหใหม่อะไรขนาดนี้ ใหม่มากและผืนใหญ่ด้วยนะโอ้โหดูผืนใหญ่มากนะจับกันสองคนเลยนะโอ้โหแปดพันห้าร้อยบาทนะกระสอบนี้แปดพันห้าร้อยบาทนะครับผมสีสดมากเลยนะเห็นป่ะสีสดมากนะดูสีสดนะโอ้โหใหญ่แบบต้องถอยหลังเลยนะชิดเลยนะใหญ่มากครับดูสีสดนะตัวนี้เป็นอินเดียนนะครับผมอินเดียนล้วนๆนะครับผมอินเดียนล้วนๆนะ ดูกันต่อนะครับผมดูกันต่อนะโอ้โหผืนเบ้อเร่อเลยครับผมผืนเบ้อเร่อเลยนะ โอ้โหดูผืนเบ้อเร่อเลยนะแปดพันห้าร้อยบาทนะครับผมผมไม่อยู่นะผืนน่าอยู่ประมาณสองเมตรนะครับผมความยาวน่าจะอยู่ประมาณสองเมตรนะ ลายอินเดียนล้วนๆนะครับผมลายอินเดียนล้วนๆนะ ดูกันต่อนะครับอ่าตัวนี้ผืนเล็กหน่อยนะ ตัวนี้ผืนเล็กหน่อยนะ มันเป็นเหมือนปักอินเดียนนะครับผมเป็นสัญลักษณ์อินเดียนนะ ตอนนี้อยู่ด้านนี้นะ เป็น สายอินเดียนมายืนอยู่เลยนะครับผมสายอินเดียนมายืนดูอยู่ด้วยนะ ขี่ม้าเลยเดี๋ยววันไหนให้ไล่สดขี่ม้าให้ดูเลย <laughs> ให้วิ่งให้ม้าวิ่งด้านหลังเลยนะ โอ้ดูนะครับผมกระสอบ แปดพันห้าร้อย บาทครับผมตัวนี้เป็นพรมอินเดียนนะครับผมพรมอินเดียนนะเป็นงานเกรด A เบอร์หนึ่งงานเกรด A เบอร์หนึ่งผืนเล็กผืนใหญ่ผสมกันนะครับผมผืนเล็กผืนใหญ่ผสมกันนะ ดูนะ ผืนมันใหญ่นะผมไม่รู้จะถือยังไงนะผืนมันใหญ่นะใหญ่มากนะยาวสองเมตรทั้งนั้นเลยนะยาวสองเมตรนะแล้วสวยด้วยนะแล้วสีสดสภาพใหม่ด้วยนะสีสดสภาพใหม่ด้วยนะ อ่าตัวนี้ผืนไม่ใหญ่ครับตัวนี้ผืนเล็กหน่อย อยู่ที่การใช้งานนะครับผมเวลาไปขายนะ ราคา แปดพันห้าร้อย บาทครับผม แปดพันห้าร้อย บาทกระสอบนี้นะครับผมเราส่งให้ฟรีนะแล้วกระสอบนี้เราส่งให้ฟรีนะ อินเดียนครับเป็นพรมอินเดียนนะผมต้องขยิงเลยนะประมาณสองเมตรนะครับตัวนี้ยาวประมาณสองเมตรนะผมเตี้ยนะเมตรหกสิบนะผมเตี้ยนะแต่ความยาวของผ้าน่าจะอยู่ประมาณสองเมตรนะมันยังยาวอีกไปอีกนะ ดูกันต่อนะประมาณเมตรแปดสิบถึงสองเมตรนะแต่ละผืนนะ ผืนใหญ่มากและสีสดสะอาดมากครับผมสีสดสะอาดมากโอ้โหตัวนี้ ดูนะผมอยากให้เห็นนะ ดูนะใหญ่มากครับผมใหญ่มากนะแล้วสมัยสดสะอาดนะดูดูใกล้ๆนะสีสดมากนะดูใกล้ๆสีสดมากนะใหม่จริงๆนะใหม่มากเลยนะ ใหม่มากเลยนะ แปดพันห้าร้อย บาทครับกระสอบนี้ แปดพันห้าร้อย บาท ดูครับ โอ้โหใหญ่นะ เดี๋ยวผมยืนบนเก้าอี้ดีกว่าครับผมไม่ไหวนะ ดูครับดูนะเห็นป่ะยาวมากเห็นป่ะผืนโอ้โห สีสดมากนะแล้วผืนใหญ่มาก
เอาเอาเอา เอาทิ้งข้างหลังเลย
อ๋อ แปดพันห้าร้อย บาทครับกระสอบนี้ผมกระสอบที่รีวิวนะเราส่งให้ฟรีนะกระสอบนี้โอ้โหเป็น background ก็สวยนะเป็น background ก็สวยนะ เอาดูต่อไปครับโอ้โหตัวนี้เป็นสายอินเดียนอีกแล้วครับผม <coughs> ครับผมมีครับผมดูนะ มีนกกระจิบนกกระจอกนะครับผมอินเดียนนะ นี่ครับผมนกกรงหัวจุกก็มีนะนกกรงหัวจุกนะดูนะใส่ไปครับผมดูเลยนะครับผมดูนะสวยเลยนะอินเดียนนะครับผมอินเดียนนะแปดพันห้าร้อยบาทแล้วใหม่มากสดมากนะครับใหม่มากสดมาก
อ๋อเป็นเสื้อ
โอ้แบบนี้นะเป็นแบบนี้นะอันนี้หลงมานะโอ้ดูในพรมนะ โอ้ย
โอ้ช่วยเลย
โอ้เท่นะ
มีม้าด้วย
ยืมม้าพี่บอลไป
นั่นมีม้าด้วยข้างๆ
ไลฟ์สดวันไหนเดี๋ยว
อูดอูดไว้นะ มามามา
<laughs> ไปคุมม้าไหมครับผมพี่คุมม้าไหมพี่บอล ไปคุมม้าได้นะ
ได้ได้
ไม่ม้าเป็นเม็ดอะม้าเป็นแพ็คอะคุมไว้ก่อนเผื่อตำรวจเห็น <laughs> ดูนะผืนใหญ่มากเลยครับผืนใหญ่นะดูโอ้ยแปดพันห้าร้อยบาทนะแปดพันห้าร้อยบาทนะดูผืนใหญ่มากนะผมยืนบนเก้าอี้นะผมยืนบนเก้าอี้นะเนี่ย สีสดใหม่ โอ้ดูครับผมมาต่อครับผมดูนะโอ้ยแต่ละตัวเด็ดทั้งนั้น
เอาตัว
อ๋ออันนี้มันแบบผมเคยเห็นแล้ว
มาพรมมาพรม
ผมเคยเห็นในหนังอยู่อินเดียนนะครับผม
พรมเลย
หัวหน้าเผ่าครับหัวหน้าเผ่า ประมาณนี้ป่ะ
อืม
โอ้ย หัวหน้าเผ่า หัวหน้าเผ่าครับ โอ้ยติด
ช่วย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 
สวยมากนะผมบอกให้สายอินเดียนเลยต้องจัดเลยนะสายอินเดียนใครจัดร้านขายแบบสไตล์อินเดียนนะจัดไปแขวนนะครับผมคนขอซื้อแน่นอนครับผมไปแขวนผนังนะแล้วติดราคาไว้นะผืนละหมื่นสองหมื่นก็ว่าไปนะหมื่นสองหมื่นนะแต่ถ้าหมื่นสองหมื่นไม่มีใครซื้อนะผมว่าแขวนอีกนานนะครับผมแต่จัดราคาให้เหมาะสมนะแล้วแต่ฝีมือของใครนะโอ้โหได้ดูสวยมากครับผมดู อินเดียนอย่างเท่ อินเดียนอย่างเท่ครับผม แปดพันห้าร้อยบาทงานเกรด A เบอร์หนึ่งครับผมใหม่สดสะอาดใหม่สดเสมอครับผม
งานเหมือนกันเหมือนกัน
อันนี้ก็ต้องใส่หัวเหมือนกันใช่ไหมครับผม
เออใส่ตัว
อุ้ย สวยจริงๆนะอินเดียนนะครับผมแปดพันห้าร้อยบาทนะครับผมไปตกแต่งบ้านนะไปขายลูกค้ากลุ่มตกแต่งบ้านนะครับผมตกแต่งร้านนะตกแต่งไลฟ์สดได้เลยนะครับผมเราไปเจอลูกค้าหลายกลุ่มนะแบบนี้นะไปแขวนจัดร้านสไตล์อินเดียนนะผมบอกให้เอาแบบนี้นะไปแขวนป้ายห้อยราคาไว้นะครับผมแขวนแบบนี้ข้างร้านนะจัดผนังให้สวยนะไปขายที่ร้านนะครับผมจัดราคาแขวนราคาติดราคาไว้นะ ติดไปเลยครับผมสิบยี่สิบดอลลาร์นะว่าไปเลยนะครับผมขายแบบสไตล์อินเดียนไปเลยนะ
เนี่ยเหมือนกัน
นี่ก็เหมือนกันได้เห็นป่ะ โอ้โหอย่างเท่ แปดพันห้าร้อยบาทครับผมอินเดียนนะสายอินเดียนต้องจัดนะครับผมสายอินเดียนต้องจัดนะแปดพันห้าร้อยบาทครับผมตัวนี้เป็นเป็นคุ้มเหมือนกันนะโอ้โห แบบเนี้ย สมมุตินะเราจัดร้านนะ
ขายงานคาวบอยขายงานคาวบอย
โอ้ไปงานคาวบอยนะโอ้โห
ขายงานคาวบอยเอาไปขายงานคาวบอย
อ๋อไปงานคาวบอยนะขี่ม้าก็เท่นะพี่บอลโอ้โหอย่างเท่ครับผม
เอาไปขายจัดจัดขายงานงานคาวบอยได้
ใช่ครับผมพี่ก็บอกว่าไปขายขายงานคาวบอยนะบอกให้นะผ้าแบบนี้นะ โดนใจครับผมเขาไปตกแต่งบ้านนะเจอผมลูกค้านะดู โอ้โหอินเดียนนะโอ้โหดูอย่างเท่
พันสองพัน พันสองพัน
สวยมากนะผมสวยมากสีสดสีสวยมากและผืนใหญ่ด้วยนะเม็ดแปดสิบเม็ดห้าสิบสวยๆใหญ่ๆเลยนะเม็ดห้าสิบเม็ดแปดสิบนะครับผม ดูนะครับผมแปดพันห้าร้อยบาทครับผมแปดพันห้าร้อยบาทงานพวกนี้ไม่ได้หาง่ายๆนะครับผมไม่ได้หาง่ายๆนะครับผมมีคนตามหากันอยู่นะแต่เขาหาซื้อไม่ได้นะครับผมเราไปขายดูนะลองเอาไปขายดูนะผ้าสวยมากครับผมสีสดมากสภาพใหม่มากผมบอกแค่นั้นเลยครับผม โอ้ สีม่วงครับ โอ้อะไรวะเนี่ย ใหญ่นะดูสองเมตรได้นะสองเมตรกว่านะตัวนี้สองเมตรสองเมตรยี่สิบนะ ผมยืนบนเก้าอี้นะเนี่ยผมยืนบนเก้าอี้นะเห็นป่ะผมยืนบนเก้าอี้นะครับผมกระสอบนี้ แปดพันห้าร้อย บาทเป็นพรมนะครับผมผ้าสะอาดมากและสีสดมากไม่ซีดเลยนะผมบอกให้ไม่ซีดเลยนะอินเดียนเลยนะครับผมอินเดียนต้องจัดเลยนะ อินเดียนต้องจัดเลยนะ อินเดียนต้องจัดเลยนะเวลาไปขายนะ จัดร้านให้เท่ๆสวยๆนะเอาของพวกนี้ไปขายนะติดไอ้ทั่วผนังร้านไปเลยครับผมโอ้โหเด่นครับผมร้านเด่นมาก พี่บอลไม่เอาไปแต่งร้านมาพี่สักกระสอบ
ต้องไปขายงานคาวบอยขายได้แน่นอนนะ
เอานั่นแหละพี่บอลแต่งร้านตรงนี้เลยพี่บอล ร้านที่ขายดีๆอ่ะ โอ้ นี่แล้ว
ไม่เพลงด้วย
ใช่ไม่แพงด้วยแปดพันห้านะ ก็ขายกันผืนหมื่นสองหมื่นนะ
ดูนี่
โอ้โหดูผืนนี้สวยมากเลยนะ
กลับด้านกลับด้าน
โอ้ยสวยมากสวยมากผืนนี้สวยมาก
เออนั่น
โอ้โหดู เอาดิพี่บอลไปจัดร้านติดผนังนะ แล้วไปขายม้าด้วยครับ <laughs> ตำรวจมาก็คุมครับผมคุมม้าไปก่อน
โอ้
อยู่มิดตำรวจหาไม่เจอ
โอ้อันนี้อันนี้เป็นพรม
โอ้โหนี่พรมนะใช่ครับพรมอินเดียนครับตัวนี้ แปดพันห้าร้อยบาทครับผมดูสวยมากครับผมใครรับกระสอบนี้นะ ผมส่งให้ฟรีนะตัวนี้ก็เป็นเสื้อนะเห็นป่ะเป็นเสื้อนะโอ้โหอย่างเท่ครับผมเนี่ยไปแขวนหน้าร้านนะสไตล์ที่ว่าร้านจัดวินเทจหน่อยนะผมบอกให้นะเวลาไปหุ่นหน้าร้านนะแล้วไปคุมไว้แบบเนี้ยโอ้โหดูอย่างเท่ครับผมเห็นป่ะผมใส่อย่างเท่เลยครับผม ที่ร้านยังจะใส่เท่ขนาดไหนบอกแค่นั้นเลยครับ สไตล์วินเทจนะครับผมใครเปิดร้านสไตล์วินเทจนะของพวกนี้ต้องเอาไปครับของพวกนี้ต้องจัดไปนะครับผมไปแขวนตกแต่งร้านแขวนเยอะๆเยอะๆนะครับผมติดราคาไว้เผื่อลูกค้าสนใจผมบอกแค่นั้นแหละตั้งราคาไว้เลยคำนวณทุนไว้ก่อนนะ
นั่นนั่น
คำนวณต้นทุนไว้ก่อนนะตัวนี้ก็เป็นเสื้ออีกแล้วนะ
ไหลมาไหลมาไหลมา
ตัวนี้เป็นเสื้อนะ ตาอินเดียนเลยครับผมอินเดียนล้วนๆครับผมอันนี้โอ้โหเป็นติดผนังนะ ดูติดผนังนะ แปดพันห้าร้อยบาทครับผมทั้งหมดนี้เลยนะครับผม แปดพันห้าร้อย บาท เป็นงานเบอร์หนึ่งเกรด A ใครสนใจนะครับ inbox เข้ามาได้นะครับผม inbox เข้ามาสอบถามราคาได้กระสอบที่ผมรีวิวนี้นะครับผมจัดส่งให้ฟรีจัดส่งให้ฟรีนะครับผมส่วนรายนี้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากจริงๆครับผมขอบคุณครับ